มีอยู่วันหนึ่งขายขายอยู่แล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเปิดร้านมาทำไมคนมันมารออะไรกันเยอะขนาดนี้งงตั้งตัวไม่ทันคือมันไม่ไหวอะโทรตามเพื่อนคนเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิกูไม่รู้จะทำยังไงแล้ววะ มันไม่ได้แล้วผมก็เลยต้องขอลูกค้าเลยวันนี้ขอปิดร้านก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาขายใหม่อะไรกันอย่างนี้เลยไม่ไหวจริงๆมันต้องตั้งตัวมันเสียหลักอะ วางระบบใหม่เพิ่มเตาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพื่อรองรับกับลูกค้าที่เข้ามา ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับของเราจะทำเป็นเส้นกรอบกรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็จะมีความหอมของเตาเป็นเตาถ่านครับ บางคนเขาก็อาจจะชอบเส้นนิ่มบางคนก็แบบเอ้ยเนี่ยชอบมากเลยแบบนี้แห้งๆเงี้ยหากินไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอยู่ที่ปากแต่ละคนนะว่าเขาจะชอบแบบไหนของที่ร้านผมจะทำเป็นแห้งๆครับกรอบๆเราคิดว่าแบบนี้มันน่าทานกว่าก็เลยทำให้มันเป็นแบบนี้มาดีกว่าแต่คือถ้าใครไม่ทานแห้งไม่ทานกรอบก็บอกได้เอาเป็นเส้นนิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้เป็นเตาถ่านเตาถ่านมันจะหอมกว่าเวลาปรุงอาหารเวลาทำอาหารถามว่าคุมยากไหมก็ยากกว่าแหละครับแต่ว่าเหมือนเราชินแล้วนะเราชำนาญกับการใส่ถ่านดูไฟเรื่อยๆอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ ผมจะมีร้านที่ป้าเขาส่งให้ผมประจำอยู่แล้วถ่านแรงๆไฟแรงๆเลยมันต้องใช้ไฟแรงถ่านพม่ามันก็จะแรงกว่าพวกถ่านปิ้งลูกชิ้นอะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้ที่เป็น original เลยก็จะเป็นเส้นใหญ่พาโล่ตอนนี้จะเพิ่มเป็นวุ้นเส้นเข้ามาแล้วก็จะมีเป็นเส้นโซบะคั่วไก่ธรรมดาสี่สิบห้าถ้าเป็นทะเลก็จะเป็นหกสิบห้า ก็แรงบ้างไม่แรงบ้างเพราะว่าถ้าแรงตลอดเส้นมันจะไม่กรอบมันจะไหม้มันก็เลยต้องคอยเปิดปิดพัดลมขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันก่อนเลยครับน้ำมันหมูจ้ะมันหอมแต่ถ้าลูกค้าที่เป็นอิสลามถ้าแจ้งเราก็จะเอากระทะเอาตะหลิวเอาน้ำมงน้ำมันพืชมาทำให้มันพอกระทะเริ่มร้อนน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ไก่ครับ ใส่ไก่ปุ๊บแล้วเราก็ใส่เส้นเลยไม่ต้องรอให้ไก่สุกเออมันสุกพร้อมกันเราก็รอแป๊บนึงทีนี้เราก็ปรุงใส่กระเทียมเจียวใส่น้ำปลา แล้วก็ให้มันเข้ากันครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึก แล้วเราก็เอาน้ำมันออก แล้วก็ใส่ไข่ พอผัดก๋วยเตี๋ยวเสร็จใส่ไข่เสร็จก็ใส่ไข่ไปเลย ไม่นานจ้ะใส่น้ำไปสักนิดหน่อยรอให้น้ำแห้งนิดนึง จะประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าไข่อบ เสร็จแล้วจ้ะแล้วก็จะใส่ต้นหอมพริกไทยแล้วก็ปลาท่องโก
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคำนวณต้นทุนของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จานนี้กันนะคะว่าหนึ่งจานเนี่ยเขาใช้ต้นทุนทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะในหนึ่งจานเนี่ยเขาจะใส่ไก่ลงไปประมาณห้าสิบกรัมค่ะก็จะตกอยู่ที่ประมาณสี่บาทค่ะเส้นใหญ่นะคะประมาณหกสิบกรัมสองบาทปลาหมึกกรอบค่ะ ยี่สิบ กรัม สี่ บาทค่ะ และไข่ไก่นะคะเขาจะใช้ทั้งหมด สอง ฟอง ฟองแรกเนี่ยก็คือฟองที่เอาไปผัดกับเส้นนะคะ และอีกฟองนึงก็ที่เป็นท็อปปิ้งด้านบนนะคะ ประมาณ สี่ บาท สอง ฟองก็ แปด บาทค่ะ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยทางร้านเขาจะใช้แค่น้ำปลาแล้วก็กระเทียมเจียวเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าที่ตัวไก่เนี่ยทางร้านเขาจะปรุงรสมาอยู่แล้วนะคะ ต้นทุนของวัตถุดิบไม่รวมเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จานนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาท นี่เป็นการคำนวณต้นทุนแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าราคาวัตถุดิบเนี่ยจริงๆมีหลายราคามากๆ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของวัตถุดิบเองนะคะ
อยู่ที่ถนนแฮปปี้แลนด์สายสองครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า ห้า สาม ศูนย์ เก้า อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง ครับ ร้านเปิดเที่ยงครับ ปิดสี่ทุ่มครับ จะหยุดทุกวันจันทร์ Delivery ผมก็จะมี Grab ไลน์ แมน Robinhood Shopee สั่งได้เลยครับ พิมพ์ว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แฮปปี้แลนด์หรือว่าคั่วไก่แฮปปี้แลนด์ก็ได้ครับ